ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz S280 คันนี้เป็นปี 2002 ครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เครื่องยนต์ V6 เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมาก ช่วงล่างเป็นถุงลมหน้าหลัง ปรับแข็งอ่อนได้สูงต่ำได้ทางไกลดีมาก เบาะหน้าเบาะหลังระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ ยางใหม่ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่ระนองครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ